ไปต่อกันที่ผู้แทนพิเศษรัฐบาลนะครับได้ร่วมงานเทศกาล Pattani Decoded 2022 เพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจในพื้นที่จังหวัดปัตตานีครับ ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.รัชดา ธดาดิเรกรองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีในฐานะกรรมการผู้แทนพิเศษของรัฐบาลในการแก้ไขปัญหาจังหวัดชายแดนภาคใต้ลงพื้นที่ย่านเมืองเก่าปัตตานีและร่วมงานเทศกาล Pattani Decoded 2022 บริเวณย่านเมืองเก่าปัตตานีที่เชื่อมถนน3สายถนนรือดีถนนปัตตานีภิรมย์และถนนอาโนรูอำเภอเมืองจังหวัดปัตตานีครับ
ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.รัชดาธนาดิเรกยังกล่าวด้วยค่ะว่าบรรยากาศที่เห็นภายในงานนะคะประชาชนต่างมีความสุขในงานมีการแสดงผลงานของศิลปินชาวปัตตานีที่มีความหลากหลายทางวัฒนธรรมซึ่งที่นี่มีบ้านจีนสมัยโบราณและงานนี้จะเป็นเครื่องแสดงความยืนยันว่าพื้นที่ตรงนี้มีความน่าอยู่ประชาชนอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุขงานนี้เป็นการเปิดพื้นที่ให้เยาวชนได้จำหน่ายสินค้าและแสดงผลงานศิลปะซึ่งถือเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจในพื้นที่อีกทั้งส่งผลให้คนนอกพื้นที่ที่สนใจจะมาท่องเที่ยวจังหวัดปัตตานีแล้วก็พื้นที่ชายแดนใต้มากยิ่งขึ้นทางด้านของคุณภัทรพรสนันตรัตน์นักท่องเที่ยวก็บอกค่ะว่างานวันนี้จัดได้ดีมากๆแล้วก็ประทับใจมากๆงานนี้ทำให้เข้าใจวัฒนธรรมของจังหวัดปัตตานีมากยิ่งขึ้นตนเองเป็นคนจังหวัดสตูลมาท่องเที่ยวจังหวัดปัตตานีบ่อยมากทุกครั้งที่มาที่นี่ก็จะรู้สึกปลอดภัยแล้วก็ยังได้มาเติมเต็มพลังในใจอีกด้วยค่ะ
ด้านคุณนันทิกานิยมเดชาเจ้าของร้าน The Story เล่าให้ฟังว่าตนเองขายสินค้าทางออนไลน์วันนี้ดีใจมากที่ได้มีโอกาสมาขายสินค้าที่นี่ซึ่งสินค้าก็ขายดีมากๆด้วยนะครับทั้งนี้ภายในงานได้มีการอำนวยความสะดวกและการรักษาความปลอดภัยเพื่อสร้างความมั่นใจกับประชาชนที่มาร่วมงานด้วยครับ
พื้นที่ในจังหวัดชายแดนภาคใต้ของเราก็มีความสวยงามแล้วก็น่าสนใจมากๆเลยมีโอกาสต้องลองไปท่องเที่ยวกันนะคะ